สวัสดีครับน้าสายัน
สวัสดีครับ
ทำอะไรน่ะ
สีเพชร รอบรักกุ้งครับบอกครับ
บอก
ใส่กุ้งครับ
บอกหรือใส่กุ้งเหรอวันนี้
ใส่กุ้งครับ
ก็เขาเรียกอะไรกระบอกหรือรอบ
เรียกบอกครับบอกกุ้งครับ
บอกใส่กุ้ง
ครับผม
เดี๋ยวทำอะไรอยู่ตอนนี้อ่ะ
เอาเหยื่อใส่อยู่ครับ
ตอนนี้ใส่เหยื่ออ๋อ
ครับใส่เหยื่อไว้ครับ
อาหารปลาทำเหยื่อก่อนเหรอ
ครับ
กับผ้าลี่
ครับหัวอาหารปลาดุกครับ
อาหารปลาดุก
ครับ
อ๋อทำเหยื่อมัดอย่างเงี้ย มัดเหยื่อ แล้วไงต่อนะสาย ดูวิธีการยังไง
มัดใส่ข้อมันนี่แล้วครับ
ขวดน้ำ
ครับ
ทำเองนะขวดน้ำ
ทำเองครับ
ยังไงประกอบอ๋อ ทำเหยื่ออย่างนั้น แล้วก็ ไม้เสียบเข้าไป ไม้เสียบ หัวอาหารใส่ข้างใน
ครับ
แล้วก็ไม้เสียบ เราไปเสียบยังไงครับ
ไว้เสียบอย่างนี้ครับ
เสียบเข้าไปในน้ำ
ครับผม
ให้ กระบอกจมน้ำ
ครับ
แล้วกุ้งก็จะเข้าไปข้างหน้าใช่ไหมครับเข้าไปตรงกลวยนี้
ครับ ครับผม
ตามกลิ่นอาหารไป
ครับ
ลอกออกไม่ได้
ออกไม่ได้ครับ
โอ้ ทำมากี่หลังวันนี้
ทำมาประมาณ20หลังครับ
20 หลัง
ครับผม
เยอะไปเปล่านะสาย เราจะไปใส่ตรงไหนครับ
ถ้าขีดใส่ในสาลูกพี่เนี่ยนะครับ
สาลูกพี่นี่บ่
ครับใส่รอสาเนี่ยนะครับ
ในสาเลยเนาะ
ครับรอริมสาครับ
ลูกพี่จะว่าไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใส่เยอะจะว่ามั้ง สัก10 อันผมมะใส่ ครับ โอ้ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยใช่ไหมวันนี้
ครับ
แล้วจะยามได้วันไหนครับ
พรุ่งนี้เช้าครับ
พรุ่งนี้เช้ายามได้นะครับ
ครับใส่ตอนเย็นครับ
ใส่ตอนเย็นนี้
แต่ส่วนมาก ใส่กลางวันก็ได้ครับ แต่
ใส่กลางวัน ใส่ข้ามคืนนี้ก่อนนะ
ผมต้องมายามตอนเช้าครับเลยต้องใส่ตอนเย็นครับ
เดี๋ยว เราทำ
เคยใส่ที่บ้านใส่ตอนเช้าแล้วตอนเย็น ก็ไปเก็บครับ
ไม่ค่อยได้
ก็ได้เหมือนกันกลาง
เหมือนกัน
วันก็ได้เหมือนกันครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวเราทำอุปกรณ์ไว้รอครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปใส่เย็นนี้
ตอนเย็นก็ไปใส่เลย
พรุ่งนี้เช้าค่ อยยามเนาะ
ครับผม
โอ้ มีแนวอะไรมาทำให้ดูสนุกสนุกครับวันนี้ หลายอย่างเลยนะสายันครับ
รอบหลักปลามันฝนไม่ตกครับแดด
โอเคมา เอ้าโต้ง
ครับผม
มาเร็วเขาจะไปใส่กระบอกกันแล้ว โอ้ ไปไหนมา
ลงไปส่ง เจ้าหน้าที่บินโดรนครับ
บินโดรนไหมเมื่อกี้
ฮะ อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอยู่ โต้งขาล็อก
ครับผม
มา ร่วมภารกิจเรากัน ท
โอ้โห เยอะแยะ
ำกระบอก เยอะแยะไหม
เยอะเลยครับ
โอ้น้าสายจะใส่เยอะหมดเลยเหรอ
ได้แน่ๆได้แน่ๆได้ก้อย
ได้ไหมมั่นใจไหมครับรอบนี้
ได้ก้อยแน่ๆ
มั่นใจครับ
ได้ก้อยกุ้งไหมครับวันนี้
ครับผม
ได้ครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรายาม
ได้แน่นอนครับ
ใส่วันนี้เนาะ
ครับ
ได้ก้อยกุ้งไหม
ได้พี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเตรียมไอ้เครื่องมาเลยผักเตรียมพริกป่น
ใช่
เตรียมเครื่องไว้เลยครับ
น้ำปลาพริกป่นมะนาวเนาะ
ใช่ครับ
ต้นหอม ก้อยกินเที่ยงพรุ่งนี้เนาะ
ฮะ
ที่เหลือก็เอาไปขายบ่ น้าสาย
โอ้มัน เยอะครับคนมันเยอะ ก็เผื่อเขาอยากกินก็ถ้าได้เยอะก็ทำหมดเลยล่ะ
เจ้าหน้าที่
ทอดเนาะเหลือเยอะก็ทอดด้วย
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่กันเนาะ
ครับผม
อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทำ อุปกรณ์กันครับยังไงติดตามชม ตอนไป
FC มี
ใส่
วิธีการยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ
เอาใหม่เสียบไว้
ก็ ไม้เสียบ นี่เหรอ อุ้ยไม้มันเข้าไม่ได้นะ
เอา ตัวใหม่เอาไม่ใช่อันมันหูใหญ่
อ๋ออย่างนี้ อย่างนี้ เสร็จแล้วครับ ก็เสียบไปในน้ำโอ้ โอเคครับ เอาละเอาละพอ โต้ง
ครับผม
เป็นยังไง
ครับ สวัสดีครับ FC พี่โอเล่ครับ
ภารกิจใส่ไอ้นี่กุ้งเนาะ
ภารกิจวันนี้ใส่ไซกุ้งครับ
ใส่กุ้งเดี๋ยวพอดี น้าสายัน เราทำกันไว้ใช่ไหมน้าสายันด้วยแล้วพอดีฝนตกทั้งวันเลย
พี่สายันกลับบ้าน
กลับบ้านฝนหยุดตก แกกลับบ้านแล้วไงเราก็ขอใส่ให้แก
อือฮึ ครับผม
ตอนเช้าค่อยให้แกมาช่วยยามเนาะ
ใช่ครับ
โอเคภารกิจ เอาใส่ยังไงเนี่ยเสียบเลยเหรอ
เสียบ
อ่ะ
ตรงที่มันไม่มีหญ้าฮะ
เอาเริ่มเลยไหมอ่ะเอาวางไว้ก่อน
เอาเลยไหม
วางไว้ก่อนพวงนึงก็ได้
3 2 1
เริ่ม
go
ครับภารกิจใส่ให้ดูครับ ใส่ยังไงดีอ่ะใส่ทีอันก็ได้ทุก อันหนึ่งก่อนหลังนี้เอานี่ได้ไหม
เอา นู่นไหม
โอเคโอเคอ่ะ หลังแรกใส่นี่นะ โอ้เสียบเข้าไป ครับ ดีๆตกน้ำนะครับ <laughs>
เช็คก่อนเช็คก่อน
เช็คระดับน้ำเนาะดินลึกไหม อ๋อแทงเข้าไปเลยใช่ไหมให้ถึงดิน
ใช่ครับ
โอ้ แทงไว้เลย แจ๋ว แค่เนี้ย
อันนี้
ตอนเช้าก็มาดึงขึ้นเลยกุ้งเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ว้าว โอ้ครับเสร็จหนึ่งหลังครับ โอ้หลายหลังมากครับวันนี้ เยอะนะ
เยอะอยู่ เดี๋ยว1
หนึ่งหลัง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
15หลัง
ครับผม
ตรงนี้หลังได้ไหมตรงเนี้ยมีหญ้าอยู่
ได้ครับน่าจะได้อยู่
เนาะเพราะว่า มันเยอะใส่กระจายไปเลยรอบๆอ่ะ หลังหนึ่งครับหลังที่สอง หลังที่สองครับ หลังที่สองครับ ลึกกว่า โอ้
มีสิทธิ์ตกน้ำปอมแปม
มา โอ้แจ๋ว ครับ ที่สอง
สองแล้ว
ถ้าโต้งตกน้ำนี่อาจจะได้เป็นภาพที่ หาดูยากครับ FC
เพราะต้อง ไม่ถูกกันกับน้ำครับผม
จริงบอก
ใช่
ว่ายน้ำเป็นไหมครับ
เป็นครับ
เป็นบอก เคยลงไหมสระเนี้ยเคยลงไหม สระพี่จอนนี่
เคยพี่เคยลงครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวโอเคป่ะหลัง ถ่ายให้ดูครับสัก 4-5 หลัง
ฮะ
อันริมนั่นบอก เออตรงนั้นนะครับลงได้ครับ ครับ หลังที่สามครับ เราใส่เรียงกันได้ไหมไม่ได้
ได้ครับได้
เรียงกันเลยป่ะ สองตรงนั้นจุดนั้นสองหลังไปเลยป่ะ ผมว่านะ เออ ไม่งั้นก็ไม่รอบสระแน่ เยอะ ครับ โอ้ แจ๋ว สามหลังแล้วนะครับ กุ้งฝอยถ้าได้เนาะเมนูพรุ่งนี้
ใช่ครับ
จะเอาก้อยกุ้งกันเนาะ
ก้อยกุ้ง
ครับ
โคโยตี้แล้วครับทีนี้กุ้งเต้นแล้วฮะ
กุ้งเต้น
<laughs>
<laughs> ไหนอีก ไปริมนู่นนี่ก่อนมั้ง นี่เหรอ
เอาข้างหน้าลานนี้ไหม
โอ้
สักสองหลังไหม
เอาได้ ลุง
อะไรสองหลัง
ไม่เอาไกลๆเดี๋ยวต้อง
เด็
ตรงนี้ หลังหนึ่ง
เฮ้ย มาไงเพื่อน
ครับเดี๋ยวผมขอใส่หลังหนึ่งครับ ใส่ไงโต้งนี่เหรอ
ครับผมเราต้อง
แทงเข้าไป
เช็คด้วยว่า ตรงที่เราจะวางไซนะม
ลึกแค่ไหนใช่ไหมครับ
ันโล่งไหม มันไม่มีหญ้าพี่
มันไม่มากครับ
มันต้องไม่มีหญ้าครับมันต้อง ปลอดโปร่งสำหรับ การเดินเข้า
เข้าออกของกุ้งเหรอ
ใช่ เข้าได้ออกไม่ได้ครับ
โอเค ครับ โอเค
โอเคแล้วไหมครับ
หนึ่งหลังเสร็จไป ต่อกัน นู่นเนาะ ไปริมนู่นดีกว่าปะ
ครับผม ไปริมเราจะไปริมนู้น เราจะวางจนกว่า
จะครบ
ไส้ของเราจะหมดนะฮะ มาถือ กล้อง พี่โอเล่ยิ่ง
นี่ฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้โล่งๆเลย นี่เนาะ
ใช่เลยครับ
อันนี้หลังหนึ่งครับ
ครับผม
โอ้โล่งดีตรงนี้ โล่งดี
เฮ้ย ทำอะไรกันนะครับ
ใส่กุ้งครับมา
โอ้
ใส่ไส้
โหนี่ของแท้นะครับเนี่ย
ใส่กุ้ง กุ้งฝอย
โอ
เฮ้หลังกี่หลังละ
้
1 2 3 4 5 ลัง
อันนี้ เอามาได้ไงเนี่ย
ของนะสายัน
สวัสดีครับแดง
โอ้
แดง
บานา
สวัสดี ครับผม หากก็แล้วงานไกลครับผม เปลี่ยนแพ้เหรียญน้ำพี่โอเล่ครับ
<laughs>
พี่โอเล่
ครับ
วิธีใส่มันที่ถูกต้องนี่มันต้อง
อย่างนี้บอก
เอาผมใส่อันนึง
โอเคให้แดงใส่หนึ่ง
มา พี่หันปากมันลงไปข้างล่างมันไม่ค่อยเข้าหรอกมา
ปากข้างบนเหรอ
ไม่พี่ต้องลายหลวงครับ
อะไรไงลอง
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวอธิบายให้ดูเลย
ลายลอง
เวลาพี่ใส่นี่พอพี่หันปากมันลงไปอย่างนี้มันไม่ค่อยเข้า
อ๋อ
พี่ต้องเอาปากมันเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ้าว
เฉียงข้าง
กุ้ งใช่เอากุ้งมันจะเดินอย่างนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ลึกเลยครับนี่ดูนะครับ
ๆโอ้เดี๋ยวครับ
นี่ครับขอดูนะครับเนี่ยหันปากมาฝั่งนี้นะครับ
หันปากข้างๆใช่ไหม
ใช่ครับแน่นอนครับผม
โอ้
นี่ครับ
เราเจอผู้เชี่ยว
ไม่ต้องใส่ลึกนะขอบ
ใช่ไม่ได้ใส่ลึกกุ้งมันไม่กลางคืนมานี่มันไม่อยู่ลึกด้วย
อ๋อมันอยู่ตามขอบ
จริงครับ มันจะจังกับขอบนี่แบบเต็มเลยครับ
เออ
โอเคครับผม
เราเจอผู้
โอเค
ตามนี้แหละครับพี่
เชี่ยวชาญ
ครับผม
แล้วพี่ลองดูนะครับอันนี้ว่าเอาเริ่มจากหลังนี้
เราเจอ
แบบไหนจะเข้าเยอะใช่ไหม
เริ่มจากหลังนี้ไปนี่ใส่แบบที่ผมบอกนะ
ครับครับ
อันที่พี่ใส่มานี่มันลึกไปเอาลองดูพี่ตุ้งจัดมาเลย
ลึกไป ลึกอยู่ ต้องจัดไป
จัดไปแบบผมใส่นะ
ใส่แบบไม่ลึกมากขอบ
เราเจอผู้เชี่ยวชาญแล้ว
นี่ ยิง เอาเลยพี่ตุ้งเอาถือให้
พรุ่งนี้ก้อยนะ พรุ่งนี้ก้อยกันนะครับแดง
ครับโอเคครับพี่
เอาเลยไหมครับ
โอ้โห
เอาเลย
พูดมันจะมัน <laughs> มันเนี่ย
หวานแน่ เอาเลย
เอาเลยไหม
เอาเลย
action
กล้องพร้อมไฟพร้อมนักแสดง
โอ้
พร้อมนานแล้ว
พร้อม
โห
action
โอ้โหนี่ขนาดใส่กุ้งยัง action ขนาดนี้ อย่างนั้นเลยพี่
โอ้แจ๋วครับ
เดี๋ยวจริงๆลองดูครับ
โอ้ยยังไงก็ได้ก้อยแน่นอน
เอา
ได้
พรุ่งนี้
พี่ต้อง
ก้อยไหม
เอา
ต้องเอาให้หมดเลยไล่ไปเลยขอบเนี่ย
จริงห่างๆแน่เลย
เราจะได้กุ้งสัก3 โล
เอาแบบ อ้อมดูเลยนี่ละนี่ละไอ้ต้อง
นี่บอก
ห่างกับมันนี่ โอ้พี่มันกี่หลังนี่พี่
10 กว่าหลังอะ
โอ้ยได้กินแน่นอน
15 หลัง
เนี่ยหันไปทางไหนก็ได้ปากมันขอให้หันแบบนี้
จะเหมาะมากนะครับฝั่งนี้ มัน
FC บอกอยากเห็นโต้งลงดำน้ำไปใส่
โอ้ย
ยา
จัดเลยพี่โต้งเพื่อ FC ของเราครับผม
อ้าว
เอาไหมพี่
เอาเลย
เอา
เอาเลย
เดี๋ยววันหน้าก่อนผมเห็นมือถืออยู่ในนี้
ครับผม โอ้ครับวันนี้หากินกันม่วนกุ๊บครับ
นี่ครับ
แนว ใครชอบแนวหากินก็ติดตามมีเรื่อยๆครับ นี่แหละโต้ง
ถึงเราทำไม่เป็นเราก็จะพยายามทำเพื่อ FC นะครับผม
โอ้โหสุดยอด
แต่หญ้าเยอะมั้ง
ไม่เป็นไรพี่เข้าเหมือนเดิม
หญ้าก็เนี่ยโต้งเอาเลย แดงบอกใส่ได้
จริง เข้าแน่นอน
ตุ้งจะพลาดไหมพี่ ตุ้งไม่พลาดหรอกเพราะตุ้งไม่เคยพลาด
ขอบ โอ้ แจ๋วครับ
สวยงามเลยทีเดียว
สวยงามมั้ง
ครับ
หมดยังโอ้ยเหลือหลังนึงแดงใส่แล้ว
เอาเลยเอาเลยแดง
เอาเลยหลังสุดท้ายให้แดงใส่อะ
นะฮะ
แดงมะนาวครับฝากติดตาม มีช่องยัง
ยังพี่ยังครับ
ยังเหรอ
ลองมือถือกับพี่ดูกับพี่ดูนี่อยู่
ครับ
ตอนเย็นก็ อยากจะไปซ่องนะ
โอเคครับผมพี่ พรุ่งนี้เจอกัน
ครับพรุ่งนี้
ไหว้กุ้งตอนเช้าครับผม
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
15 หลังเสร็จแล้ว
15 หลังโอ
โอเคยังไง้ติดตามพรุ่งนี้เช้ามายามกันเนาะ
เรียบร้อย
ครับผม
ครับผม
แล้วก็เราจะมีเมนูก้อยกุ้งกันถ้าได้
โอ้โหสุดยอดพี่
แน่นอน
พรุ่งนี้เราต้องยามแต่เช้าไหมฮะ
ไม่เช้าก็ได้โมงกว่าๆก็ได้ตื่นขึ้นมาแหละ
สายๆ
สบายๆ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
เอาแบบว่าเรายาม เราทำอะไรเสร็จเรายามเสร็จเราลงไปกินข้าวเช้าเลยเนาะ
เออ โอเค
ครับโอเคครับ
เยี่ยมครับ ครับผม
งั้นลาก่อนครับคลิปนี้
ครับผมสวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
ับ
ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ